สวัสดีครับชาวราศีกรกฎนะครับในวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาเนี่ยท่านจะเป็นยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้นะครับดวงของท่านจะเป็นยังไงบ้างวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นฝากช่องสักนิดนึงครับไพ่ยิบซี by หมอเจนะครับ YouTube Channel TikTok ไพ่ยิบซี by หมอเจครับและก็ส่วน Facebook นะครับ The Lottery Band นะครับย้ำว่าผมลงคอนเทนต์ทุกวันนะครับผมแล้วก็ต้องบอกสักนิดนึงดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะครับไม่เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องดูดวงส่วนตัวนะครับสำหรับผมเองก็ติดต่อทาง description ด้านล่างได้เลยนะครับผม เอาเรามาดูชาวราศีกรกฎในวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาเนี่ยท่านจะต้องเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวตนของท่านชาวราศีกรกฎเลยครับว่าไพ่จะออกมาเป็นยังไงนะครับผม โอเค โอ้ King of Wands ครับอืมโชคดีจัง King of Wands เป็นไพ่ของการงานนะครับใครที่ทำงานอยู่อาจจะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือท่านจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆอาจจะเป็นแม่งานหัวหน้างานเลยรับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆแล้วทำได้ดีซะด้วยนะครับทำให้ผู้ใหญ่เล็งเห็นผู้ใหญ่เขาเรียกว่าเข้าตาเข้าตาผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหรือใครที่ทำธุรกิจเองตัวของท่านเองจะได้รับ การไว้วางใจนะครับให้ดำเนินงานดำเนินหน้างานแทนนะครับผม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากธุรกิจของท่านอาจจะได้รับการรู้จัก ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากลูกค้าก็ดีหรือจาก คนทำงานด้วยกันก็ดีลูกน้องก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างจะ ดูโดดเด่นเรื่องการงานนะครับผม ต่อไปเรามาดูเรื่องความคิดของชาวราศีกรกฎนะครับในวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาเนี่ยมันจะเกิดอะไรหรือท่านคิดอะไรบ้างนะครับผม ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำครับ โอ้โห The Star ครับอยากไปเป็นดาวโดดเด่นนะครับบางคนนั่นแหละอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็อยากจะให้ธุรกิจมันปังมันดังหรืออยากให้ตัวเองเนี่ยได้รับเครดิตที่ดีได้รับชื่อเสียงที่ดีเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎนะครับวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาเนี่ยท่านก็น่าจะได้รับแน่นอนนะครับชื่อเสียงที่ดีและชื่อเสียงที่โดดเด่นนะครับคนโสดบางท่านก็อยากจะอยากจะทำตัวเองให้ดูดีอยากจะปั้นตัวเองให้ดูมีออร่าอยากให้ทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความรักที่ดีหรือนำมาซึ่งคนที่ตัวเองต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายชาวราศีกรกฎเนี่ยก็น่าจะคิดเป็นในลักษณะเดียวกันนะครับผม ต่อไปเลยเป็นเรื่องของ การเงินนะครับในวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาคมนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเรื่องเงินจะมาในทิศทางไหนนะครับผม เรื่องงานดีแล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเงินนะครับ โอ้การเงินเอง ขึ้นมาสองใบเลยเอาใบนี้นะการเงินเองจับจ่ายใช้สอยพอดีมีแบ่งปันมีให้มีรับนะครับหรือใครจะกู้อะไร สถาบันทางการเงินเนี่ยแนะนำว่าย้ำว่ากู้ถูกกฎหมายนะครับก็จะได้รับการยื่นเอกสารได้รับการอนุมัตินะครับกู้ยืมเนี่ยถือว่าดีมากนะครับส่วนท่านเองที่อาจจะไม่ได้กู้ยืมแหละแต่ผมว่าการเงินท่านอ่ะเขาเรียกว่ามีหมุนเวียนได้คล่องแคล่วมากขึ้นคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับอาจจะยังไม่ได้มากหรืออ่าแต่ไม่ได้น้อยจนเวอร์ไปนะครับก็คืออยู่ในฐานพอดีพอดีนะครับแล้วก็มีกินมีใช้มีเก็บมีแบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะครับแนะนำว่าอย่างน้อยให้บริจาคทรัพย์บริจาคทานจะช่วยให้การเงินท่านเนี่ยคล่องขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของสภาวะสังคมในวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาเนี่ยชาวราศีกรกฎนะครับจะเจอกับสภาวะสังคมใดบ้าง หรือจะเจอลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ โอเคไพ่ออกมา Page of Swords นะครับ ก็เป็นสังคมของเด็กๆ หรือสังคมที่เกี่ยวกับ คนอายุน้อยกว่า ช่วงนี้อาจจะต้องได้มีเกณฑ์ไปควบคุมไปได้รับคำปรึกษาจากเด็กหรือไปบำบัดอะไรประมาณนี้เหมือนมีเกณฑ์ได้ได้ยุ่งเกี่ยวลักษณะเนี้ยแล้วทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องใช้พลังเยอะต้องชาร์จแบตเยอะด้วยเพราะแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างจะเฮี้ยวๆแสบๆทั้งนั้นนะครับท่านก็อยู่ในภาวะที่ว่าต้องควบคุมนะครับต้องเป็นไปตาม จ็อบที่วางไว้บางท่านอาจจะไม่ต้องมีเกี่ยวข้องกับการไปคุมลูกน้องนะครับหรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ต้องอธิบายเหตุผลกับเขานิดหน่อยนะครับบางทีถ้าคุณให้เหตุผลที่ดีพอเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะเข้าใจและทำตามคำสั่งได้นะครับผมอาจจะต้องใช้ไม้แข็งและไม้อ่อนประกอบกันด้วยนะครับชาวราศีกรกฎนะครับในอาทิตย์ที่หนึ่งถึงแปดตุลาแต่ว่าผมว่าสอบผ่านครับ ต่อไปในเรื่องของที่บ้านนะครับชาวราศีกรกฎในอาทิตย์ที่หนึ่งถึงแปดตุลาเนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ยังไงบ้างเนี่ยมาดูกันนะครับ โอเคไพ่ออกมาแล้วโอ้ Seven of Cups ครับ Seven of Cups นะครับก็บ่งบอกถึงการที่อยากจะปรับเปลี่ยนที่บ้านอยากจะ renovate บ้านหรืออยากจะสร้างบ้านให้มันเป็นแบบเออเกิดเป็นตรงนู้นตรงนี้อยากจะปรับปรุงห้องนอนอยากจะทำความสะอาดอยากจะ ให้ที่บ้านเนี่ยดูสะอาดตายิ่งขึ้นนะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ท่านเนี่ยอยู่ดีก็ลุกขึ้นมาจัดบ้านหรือตัวท่านเองเนี่ยจากที่ไม่เคยทำเนี่ยอยู่ดีก็ลุกขึ้นมาจัดกวาดปัดกวาดเช็ดถูหรือมีการรื้อแล้วก็จัดรื้อจัดรื้อจัดอะไรประมาณนี้นะอืมเป็นความเขาเรียกว่าเป็นความคิดมีไอเดียที่จะตกแต่งบ้านนะครับผม ต่อไปในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะครับปุตตะนะครับเรื่องของบริวารการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นของของท่านเนี่ยในอาทิตย์ที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ Two of Pentacles ครับผมว่ามีการ balance แน่นอนหรือมีการหมุนเวียนค่าใช้จ่ายนะครับหรือ มีการนำเงินที่ท่านเนี่ย ที่ท่านได้เนี่ยมาหมุนเวียนเป็นค่าใช้จ่ายหรือหมุนเวียนเพื่อซื้ออะไรบางอย่างหรือลงทุนซื้ออะไรบางอย่างนะครับหรือบางทีก็มีลูกหลานเนี่ยลงลงทุนซื้ออะไรให้บุตรหลานลงทุนในด้านการศึกษาหรือลงทุนในเรื่องหุ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมก็จะเป็นแต่ต้องระวังสักนิดนึงนะครับอย่าใช้มือเติบจนเกินไปหรืออย่าใช้เงินหวังอนาคตข้างหน้าเกินไปอาจจะทำให้อาทิตย์เนี่ยท่านรู้สึกเสียหายได้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นถือว่าดีเลยนะครับ ต่อไปในเรื่องของอุปสรรคปัญหานะครับที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะครับหรือที่เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎในวันที่หนึ่งถึงแปดตุลาคมเองนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ กัน Three of Wands ครับผมมองว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ท่านคิดไปเองในอนาคตหรือบางทีอ่ะ รออะไรไว้อาจจะยังไม่ได้อย่างที่หวังนะครับอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงอาจจะติดขัดสักนิดนึงนะครับทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกว่ามันช้านะครับมันล่าช้าแต่มันมาแน่นอนครับแต่มันอาจจะยังไม่ใช่ สิ่งที่ท่านหวังยังอยากจะไม่ยังไม่ใช่ไอที่ท่านอยากได้นะครับประมาณนั้นสามไม้เท้ามันบอกอย่างนี้นะครับหรือถ้าท่านได้ทำงานนะครับโอเวอร์โหลดนะครับก็เรียกงานเกินสองอย่างสามอย่างเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งสติดีนะครับแล้วก็จัดลำดับความสำคัญของงานดีๆครับเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับชาวราศีกรกฎนะครับ ต่อไปมาในส่วนของเรื่องความรักนะครับในวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาเนี่ยคนโสดและคนมีคู่ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะพบเจอกับเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ โอ้โห The Fool ครับผมว่าในคนโสดเนี่ยความสัมพันธ์ของคนโสดเนี่ยจะมีเพื่อนเข้ามาจะได้รู้จักคนใหม่ๆเยอะมากเลยนะครับจะรู้จักคนทางไกลทั้งไกลทั้งใกล้และรู้จักกันส่วนแต่ส่วนมากอาจจะยังแบบมีความสัมพันธ์ที่เรียกว่ารู้จักกันแค่เผินๆเป็นเพื่อนกันอาจจะได้พูดคุยกันเยอะขึ้นแต่อาจจะว่ายังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะครับหรือคนโสดเอ่อคนมีคู่นะครับขอโทษทีคนมีคู่เนี่ยวันที่หนึ่งถึงแปดตุลาถ้าอาจจะได้จับมือไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวผ่อนคลายพักผ่อนนะครับเพื่อชาร์จแบตแล้วก็มาเติมพลังแล้วก็เพื่อมาทำงานในต่อไปนะครับผมชาวราศีอ่ากรกฎนะ ครับสำหรับในเรื่องของมรณะนะครับชาว <coughs> ราศีกรกฎนะครับในเดือน วันที่หนึ่งตุลาถึงวันที่แปดตุลาคมนะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อืมใบนี้ Four of Wands นะครับเอ่อ Four of Swords นะครับก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งออกเดินทางนะครับแล้วก็ต้องระวังสุขภาพเรื่องของการนอนนะครับแล้วก็เหมือนอาจจะอาจจะนอนตกคอตกหมอนได้ต้องระวังแล้วก็เรื่อง กระดูกสันหลังนะครับผมสำหรับ ความว่ามรณะคือสุขภาพแล้วก็การเดินทางเนี่ยก็ดูแล้วยังทิศทางการเดินทางไกลเนี่ยยังไม่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมชาวราศีกรกฎนะครับผม ต่อไปครับเรามาดูเรื่องของสุภะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผม สับไพ่ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้โหสุภะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า High Priestess นะครับผม High Priestess เนี่ยก็มองถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หญิงอาจจะสนับสนุนนะครับหรือว่า ขอขออภัยครับ The Hierophant นะครับ Hierophant ก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะครับค่อนข้างจะสนับสนุนอย่างดีนะครับใครที่ทำงานเนี่ยเกี่ยวกับข้องกับแวดวงการศึกษาเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับใครจะเรียนต่อปริญญาเอกเนี่ยปริญญาโทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่อนข้างจะได้รับการตอบรับที่ดีหรืออาจจะได้ทุนสนับสนุนนะครับจากสถาบันการศึกษานะครับผมซึ่งเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับในการศึกษาหาความรู้นะครับก็จะได้พบเจออาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็มาช่วยเหลือท่านได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็ผ่านไปได้เลยนะครับสำหรับถ้าเป็นเรื่องอื่นๆเนี่ยเรื่องการงานเนี่ยมองดูแล้วว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูให้ความเขาเรียกว่า ให้ความสนับสนุนให้การผลักดันนะครับชาว ราศีกรกฎในวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่ดีเนาะทำงานราบรื่นเจ้านายโอเคครับ ต่อไปในเรื่องของการงานนะครับชาวราศีกรกฎนะครับในวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาเนี่ยจะเจอกับเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้การงานเป็นแปดเหรียญนะครับโอ้โห เรียกว่าทำงานกันไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยทำงานกันหลากหลายอย่างนะครับหลากหลายตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นขยันหางานงกๆแล้วนำมาซึ่งตัวเงินที่ดีนะครับพอจะได้จับจ่ายใช้สอยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผม ต่อไปในเรื่องของลาภะนะครับโชคลาภของชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อ๋อโอเค Ten of Swords ครับยังไม่มีโชคลาภเข้ามาในช่วงวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาคมนะครับชาวราศีกรกฎเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งเสี่ยงนะครับผม ต่อไปในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่มองไม่เห็นนะครับ มาดูกันนะครับ เป็นเรื่องของบางทีอาจจะรอความสำเร็จอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับผม อาจจะต้องรอความสำเร็จอาจจะต้องรอจังหวะที่ยังดีกว่านี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะนี้นะครับใครที่ยังทำอะไรแล้วคาดหวังว่าเออจะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะครับมีคนยอมรับนับถืออาจจะยังไม่ใช่นะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงแต่ก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับอย่าท้อถอยนะครับผม ไพ่สุดท้ายนะครับออกมาสรุปนะครับ สำหรับชาวราศีกรกฎในอาทิตย์ที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาเนี่ยไพ่จะออกมาสรุปเป็นลักษณะไหนบ้างเนี่ยมาดูนะครับขอหนึ่งใบนะครับผม โอ้โอเคครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับจะก็จะทั้งกำลังใจจากคนภายนอกและกำลังใจจากตัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจซึ่งตัวท่านเองจะได้ผ่านอาทิตย์นี้ไปได้นะครับแต่ผมย้ำว่าเรื่องงานเนี่ยชาวราศีกรกฎในหนึ่งวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาคมเนี่ยโดดเด่นมากนะครับแล้วก็ดีมากนะครับ แต่สำคัญที่สุดท่านจะได้รับกำลังใจได้รับการสนับสนุนที่ดีเพราะฉะนั้นอย่าท้อถอยครับสู้ต่อไปนะครับชาวราศีกรกฎครับจบคำทำนายนะครับสุดท้ายแล้วฝาก subscribe นะครับ YouTube Channel แล้วก็ TikTok นะครับไพ่ยิบซี by หมอเจด้วยนะครับแล้วก็ Facebook นะครับ The Lottery Band นะครับย้ำว่าลงคอนเทนต์ทุกวันนะครับผมสวัสดีครับ